ค่ะดิฉันสิบเอกหญิงสุชาดาด้วงสวัสดิ์ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร การอบรมสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารนะคะค่ะวันนี้ดิฉันจะมาอธิบายและสาธิตวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะทำการล้างมือนะคะเราก็มือของเราเนี่ยค่ะเป็นไปจับสิ่งของต่างๆซึ่งสิ่งของต่างๆที่เราจับมาเราก็จะมีเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็มือของเรานะคะควรจะเป็นมือที่ตัดเล็บสั้นอยู่เสมอแล้วก็ไม่ทาสีเล็บนะคะแล้วก็สิ่งที่สกปรกที่สุดในมือก็คือบริเวณซอกเล็บแล้วก็ฝ่ามือของเรานะคะอาจจะสกปรกรองลงมานะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสัมผัสอาหารหรือประกอบอาหารทุกครั้งนะคะเราก็ควรจะล้างมือนะคะ7ขั้นตอนเพื่อทำความสะอาดมือของเราให้สะอาดก่อนที่เราจะประกอบอาหารนะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นการสาธิตวิธีการล้างมือนะคะค่ะขั้นตอนแรกเราก็ล้างมือด้วยน้ำเปล่าก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เราจะใช้สบู่หรือว่าเจลล้างมือก็ได้นะคะแต่ว่าในวันนี้จะใช้เจลล้างมือนะคะเมื่อเรากดเจลล้างมือหรือว่าสบู่แล้วนะคะต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการล้างมือนะคะขั้นตอนที่1ก็คือว่าฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่2หลังมือฝ่ามือถูหลังมือและง่ามนิ้วนะคะ ขั้นตอนที่3ฝ่ามือถูฝ่ามือและก็ห้ามนิ้วนะคะ ขั้นตอนที่4สันมือฝ่ามือถูสันมือนะคะ ขั้นตอนที่5ฝ่ามือถูหัวแม่มือนะคะ ขั้นตอนที่6ปลายนิ้วถูฝ่ามือนะคะ ขั้นตอนที่7ฝ่ามือถูข้อมือนะคะ ค่ะทั้ง7ขั้นตอนนี้เราจะทำท่าละ นะคะขั้นตอนละ5ครั้งนะคะค่ะนี่นะคะ1 2 3 4 5เราก็สลับกันทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะเพื่อให้มือของเราสะอาดนะคะ ค่ะเมื่อเราทำการล้างมือทั้ง7ขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะเราก็ล้างมือด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ล้างให้ครบ7ขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะคะเอาฟองสบู่หรือว่าเจลล้างมือนะคะที่เราใช้ล้างมือนะคะ ออกนะคะ เราล้างให้สะอาดเลยนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สาธิตและก็อธิบายวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนนะคะที่ถูกต้องนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถึงมือของเราก็สามารถไปสัมผัสอาหารได้เรียบร้อยเลยค่ะขอบคุณค่ะ